ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ข้าวหอมมะลิปี 64-65 จังหวัดสุรินทร์ 15,000 ถึง 15,800 บาทต่อตัน โคราช 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 13,600 ถึง 14,300 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 14,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 65 นครสวรรค์ 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน พิจิตร 9,200 ถึง 9,400 บาทต่อตัน พิษณุโลก 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน อยุธยา 9,500 ถึง 9,600 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี 65 สุพรรณบุรีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 1,900 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ชัยนาท 11,300 บาทต่อตัน ลพบุรี 10,000 ถึง 10,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 64-65 ขอนแก่น 11,200 ถึง 12,200 บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 10,000 ถึง 11,600 บาทต่อตัน สกลนคร 10,000 ถึง 12,250 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% จ้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่าน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย